ใจกลางป่าช้าจริงๆเลยค่ะบิ่มตอนนี้ใจเต้นแรงมากค่ะ
ขออภัยเด้อครับเด้อหลอนอีหลีนะครับหลอนมากปาซ่า
ทางไปป่าช้า เนี่ยค่ะดูเลยค่ะ ก่อนเข้าป่าช้าขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ตามที่คลิปอีสานบ่เจ้าได้ถ่ายทำไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะคะ แต่ขออนุญาตเข้าไปดูด้วยตัวเองค่ะ ที่ได้เข้ามาสักระยะทางหนึ่งแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าน่ากลัวตามที่อีสานบ่เจ้าได้กล่าวมาเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่วังเวงมากค่ะ แล้วป่าป่าก็ทึบรกอยู่นะคะ
เฮ้ยอู้นี่ยังวะนี่ยังว่าว่าขาดคำเลย แต่
นี้แหละค่ะที่อีสานบ่เจ้าได้ตกใจวิ่งในวันนั้นน่ะนะคะป่าแตกเลยค่ะ ก็บรรยากาศเป็นอะไรที่เงียบสงัดมากค่ะ วังเวงค่ะ เอาเรื่องเลยค่ะน่ากลัวสมความล่ำลือจริงๆนะคะที่นี่ ดู แล้วพาบุ๋มบิ๋มมา โอ้ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่ได้มาตรงนี้ค่ะ หรือไม่ได้ท้าทายหรือว่าลบหลู่นะคะ แต่ก็อยากมาสัมผัสค่ะว่าสิ่งที่อีสานบ่เจ้าได้เจอในวันนั้นค่ะ คืออะไรนะคะ
แต่ที่เขาสุดพีคอีหลีก็คือ จุดนี้แหละครับนะครับ อันนี้อีสานบ่เจ้าบ่รู้อีหลีนะครับ จนทุกมือนี่ว่าอีหยังแน่ เดี๋ยวสิไปหาข้อมูล
แต่บุ๋มบิ๋มตอนนี้ใจเต้นแรงมากค่ะ
มา เป็นตะย่านแล้วก็เป็นตะหลอนอีหลีนะครับหลอนมากอีหลีนะครับ เบิ้งวังเวงอีหลีนะครับเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ โอ้
อยู่บริเวณใจกลางป่าช้าจริงๆเลยค่ะ ดูโดยรอบนะคะ ก็คือมีแต่ป่าเลยค่ะ ป่าเยอะไปหมดเลยนะคะ ต้นไม้พันนานาเยอะมากค่ะ ก็น่ากลัวค่ะ
มาเบิงได้มาฮอดได้มาเห็นแล้วยังเสียอีหล่ามีความรู้สึกจังใด
ความรู้สึกจิตใต้สำนึกเลยนะคะ รู้สึกว่า ก็อย่าไปลบหลู่ ก็อย่าไปท้าทาย ก็อย่าไปสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ อย่าไปข้องเกี่ยวนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ รู้สึกสัมผัสได้ถึงสิ่งที่มองไม่เห็นค่ะ มนต์ขลังต่างๆค่ะ
แล้วกลัวบ่สันเดย่านบ่สันเด
กลัวไหม กลัวอยู่แล้วค่ะ
มันนั่งมาอยู่จังสี่ มันรู้สึกวังเวงอีหลีนะครับ แม่นบ่อีหล่ะวังเวงบ่
หายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ รู้สึก
มันเป็นแพ้วๆเป็นจังใดบุนะครับ
วิววิวค่ะ
มันอธิบายยากนะครับ ความรู้สึก แต่ว่าก็เริ่มสิขนลุกแล้วแหละ <laughs> เพราะว่ามันบริเวณนี้ทุกนั่นก็สิ มีแต่ต้นไม้มีกับบ่รู้ว่าที่ไม้นั่งอยู่จังซี่สิมีอย่างอยู่ด้านล่างนะครับกับบ่รู้เพื่อนนะครับไอ้ที่แน่ๆไอ้ที่ด้านหลังของเขานี่นะครับตามที่คอมเมนต์มาเยอะก็บ่ บ่อยากลบหลู่นะครับบ่ บ่
ไม่ก้าวก่าย
บ่บ่บ่ก้าวไกลหรือบ่ก้าวล่วงนะครับย่านบ่ย่าน
ไม่ก้าวล่วง ก็ขนลุกอยู่ค่ะ
<laughs> ไปสิพายางไปนี่เลยนะครับ ว่า นี่เลย ก็ขอ ขอโทษขออภัยบ่ได้มาอีหยังนะครับก็ขอ ขอย่างผ่านนะครับ ตกใจเบิดเว้ย <laughs> ก็ขอ ขออภัยเด้อครับเด้อถ้าอหย่างนะครับก็ ขอผ่านเท่านั้นเองนะครับ สี่เลยนะครับ นี่คือบริเวณป่าซ่าคือว่านั่นแหละ
ถ้าลูกหลานได้ทำผิดพลาดประการใดก็อย่าถือโทษโกรธลูกหลานอย่าถือสาลูกหลานเลยนะคะ จะพยายามกรวดน้ำรำลึกถึงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขออภัยขอสมาค่ะณที่แห่งนี้นะคะยังไม่พ้นป่าฝนก็มาลมก็แรงขออนุญาตกลับบ้านก่อนค่ะ